เริ่มต้นกีฬาของเราเย็นวันนี้ครับไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของวงการลูกหนังไทยกันก่อนนะครับย้อนกลับไปสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับกระแสดราม่าต่อเนื่องซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เกมที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านเฉือนชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้3-2นะครับหลังเกมนะครับมีแฟนเพจของบุรีรัมย์นะครับนั่นก็คือเกรียนซ้อกาวเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอนะครับก็เป็นการเผาระบายความแค้นและเผาเสื้อของธีราทรบุญมาทันซึ่งเป็นชุดเก่าหมายเลข2นั่นเองครับ มาเริ่มต้นกีฬาของเราครับไปดูย้อนหลังนะครับควันหลงในฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์นะครับศึกโตโยต้าไทยลีก 2016 ที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนั้นเตะที่สนาม SCG Stadium นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับจบด้วยชัยชนะของเมืองทองนะครับเฉือนเอาชนะบุรีรัมย์ไปได้ 3-2 กลับขึ้นไปยึดตำแหน่งจ่าฝูงตามเดิมและภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นจังหวะที่เมสซี่เจนะครับตีเสมอแล้วก็ธีราทรบุญมาทันเนี่ยไปแสดงความดีใจนะครับบริเวณแฟนคลับของบุรีรัมย์นะครับโดยในเกมนั้นครับเหล่าสาวกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับต่างไม่พอใจนะครับพฤติกรรมของอดีตนักเตะคนโปรดอย่างอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับโดยบรรดาแฟนคลับของบุรีรัมย์ครับมองว่าการแสดงความยินดีของเจ้าอุ้มนั้นเป็นการเยาะเย้ยแฟนเก่านั่นเองครับ ซึ่งในแฟนเพจของเกรียนซอกกลาวนะครับล่าสุดเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับคลิปการเผาเสื้อทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหมายเลข2ซึ่งเป็นเสื้อตัวเดิมของเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับพร้อมกับมีการโพสต์ข้อความแสดงความไม่พอใจนะครับกับพฤติกรรมของอดีตนักเตะคนโปรดแบบจัดหนักเลยทีเดียวครับ นอกจากนั้นครับแฟนบอลบางกลุ่มที่ไม่ปลื้มพฤติกรรมของธีราทรนะครับก็ต่างมีการ กล่าวนะครับว่าอุ้มเป็นจูดาสซึ่งหมายถึงเป็นคนทรยศนะครับซึ่งเจ้าอุ้มเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ระบายความอัดอั้นในอินสตาแกรมส่วนตัวว่าจุดเริ่มของกองเชียร์กลุ่มหนึ่งเมื่อวานคือตะโกนด่าว่าจูดาสคือนั่นก็คือการเลือกแล้วที่จะไม่มีผมอยู่ในหัวใจและคือการไม่ให้เกียรติผมและผมต้องการให้เกียรติกองเชียร์ที่ด่าผมสาปแช่งผมด้วยเหรอครับคำว่าเสียใจของพวกคุณคูณไปอีกพันเท่านั่นก็หมายความว่านั่นคือความเสียใจของผมครับ